อ้าวตอนนี้ก็เทสเสียงแล้วนะครับ ที่ สังขะนะครับ นี่วันนี้เฮียดุดก็มาให้กำลังใจนะครับครับผม หลวงตาเทสเสียงแล้ว นานแล้วที่ไม่เคยได้ฟังนะครับ โดยมือ mix ก็เดิมนะครับ เฮอริเทจ8แท่นนะครับวันนี้ 8,500 จับข้างละ32ดอกนะครับ วันนี้ไม่ได้ใช้ฮอนสักตัวนะครับ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับ รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานนะครับ ขอให้ไปจอดนอกงานนะครับ เนื่องจากว่ามัน พื้นที่ต้องใช้สอยอีกเยอะนะครับ ขอความอนุเคราะห์นะครับ
วันนี้มาสัมผัสเสียงใกล้ๆเลยนะครับใกล้ๆมาใกล้มือ
รถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ภายในงานนะครับ ขอให้ไปจอด
mix แล้วอบอุ่นครับอบอุ่น เสียงแหลมออกไปแล้วนะครับ กลางไปแล้วครับ ดอกเดียวได้เลยนะฮะไม่ต้องปักไม่ต้อง
DJ Nuan Remix. DJ Nuan Remix.
มาละปลาไม่ปักลูกแจกเลยลูกวันนี้ไม่ต้องปักนี่ได้แล้วครับ ดอกละตัวละ20 บาทมา ปลายังไงก็ได้โยนยังไงก็ได้นะครับ ดอกเดียวได้เลยนะวันนี้ไม่ต้องปักไม่ต้องเสียบเวลาเด้อ มาดูกันเร็วนี่ไม่ต้องปักแค่โดนก็แจกแล้วนะจ๊ะ นี่ดูโชว์ดูโชว์นี่ไม่ต้องปักไม่ต้องเสียบนี่ได้แล้วครับ ดอกละตัวเลยจ้ะ20 บาท แค่โดนแจกเลยวันนี้อยากแจกมาดูใกล้ๆไม่เล่นไม่เป็นไรมาดูก่อนเร็ว มาดูสิง่ายๆแค่นี้เองนะฮะเนี่ยแค่นี้ได้แล้วอยากได้แบบไหนก็ซื้อเอาซื้อเอานะจ๊ะ ดอกเดียวได้เลยครับ ดอกเดียวได้เลยนะจ๊ะดอกละตัวนะครับ
เตรียมขึ้นจอแล้วนะครับ
เอาหนึ่งดอกหนึ่งตัวได้เลย20 บาทแจกกันเลยนะจ๊ะด้านนี้นะครับ
จ้า 3ใบ 20นะคะ
ไม่ต้องปักไม่ต้องเสียบนะปาแค่โดนแจกทันทีนะฮะ
เชิญนะคะได้ยินกระแสเสียงเรียนเชิญเลยจ้า3ใบ20 นะคะ3ใบ 20จ้า
ดอกเดียวได้เลยครับ ดอกเดียวได้เลย
นั่งได้เลย
มาลูกหลานมาเลยไม่ปักแจกเลยนะครับ ด้านนี้นะฮะไม่ต้องปักไม่ต้องเสียบด้วย
ได้เลยจ้า3ใบ20 ค่ะ
วันนี้ปาแค่โดนโฟมเราแจกทันทีนะฮะไม่ต้องให้มันปักกันแล้ววันนี้อยากแจกครับนี่ดู เนี่ยแค่นี้ได้แล้วนะฮะเอาแค่โดนที่เฉยก็แจกทันทีนะไม่ต้องปักไม่ต้องเสียบปักไม่ติดแน่นอนนะครับ ดอกละตัวเลยด้านนี้นะครับ ปาแค่โดนโฟมได้เลยจ้ามาดูใกล้ๆได้นะครับ ด้านนี้ไม่ต้องปักนะปาแค่โดนเฉยแล้วแจกทันทีนะครับ ดอกเดียวได้เลยจ้า20 บาทดอกละตัวนี่โยนยังไงก็ได้นะครับ
Selamat datang DJ Rizky Irfananda
แจกเลยนะครับดอกละ
and 69 by J.